เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้รายการทอล์คกะเกี๊ยงนะครับ เราจะมาพามาดูพวกสิ่งละอันพันละน้อยนะครับ ที่เป็นเรื่องของความหลังแล้วก็เอ่อเชื่อว่าวันนี้ของที่จะให้ดูเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าผมเองเนี่ยมาเห็นของสิ่งนี้อยากจะขอซื้อต่อแต่ว่าเขาก็ไม่ขายนะครับ ของสิ่งนี้ก็คือนี่เลยนี่นะครับนี่นี่คือเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ที่เอ่ออยู่ข้างสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไม่รู้หรอกว่าใครตอนนั้นเป็นคนที่เป็นผู้จัดการทีมนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของนะครับที่ไปบ้าซื้อมานะครับมาอธิบายนะครับอ่ะขอเชิญพี่เชิดหน่อยมาเข้ามาเลยพี่เชิดเรามานั่งยองๆจับนี่นะครับ ก็นี่เป็น
สวัสดีครับ
ออดี้นะครับออดี้ก็น่าจะสมัย
อันนี้คือ อันนี้คือเป็น stadium seat ก็คืออยู่อยู่ในอยู่ในคอกนักเตะ
อืม
แต่ว่า
ตัวสำรอง
มัน มันอยู่ในคอกนักเตะแล้วมันมันลิขสิทธิ์เนี่ยคือเสื้อเดี๋ยวนี้ไอ้เก้าอี้เนี่ยมันมันใช้เป็นปี
เออเออ
ตัวเนี้ยมันใช้ถึงแค่ปี สองพันแปด
สองพันแปดก็ปีที่แมนยูได้แชมป์มอสโกนะครับ
อ่าก็คือ พอพอปี สองพันแปด ปั๊บ หลังจากปี สองพันแปด เนี่ย มันจะต้องเปลี่ยน รู้สึกว่ามันจะต้องเปลี่ยนสปอนเซอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
อืม
แล้วเก้าอี้ตัวเนี้ยมันจะต้องถูกโละออกไป
อืม อ๋อ
ถูกโละออกจากสนามเพื่อจะเอาเก้าอี้ตัวสีแดงตัวใหม่ ซึ่งมันจะติดด้วยโลโก้ใหม่อะไรก็แล้วแต่มาติด
อืม
ตัวเนี้ยคือเก้าอี้ที่ใช้จนถึงปี สองพันแปดแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ปรากฏว่าที่มาที่ไปเนี่ยคือพูดพูดพูดไม่ได้มาก
อืมอืม
คือรู้มาว่ามีนักนักสะสมคนหนึ่งที่บ้านเราอ่ะ เขาไปได้เก้าอี้ตัวนี้มาหลายตัว
ได้มาหลายตัวด้วย
ได้มาอย่างน้อยสองตัว เพราะว่าผมไปเห็นที่บ้านเขาว่า
ไม่น่าจะเป็นมนุษย์
คือเขา
สุดยอด
เป็นคนดัง เขาเก็บสตั๊ด
อ๋อ
เขาเก็บสตั๊ดแล้วเขาเก็บสตั๊ดเบคแฮมเก็บสตั๊ดคู่แพงๆ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็ไปซื้อเก้าอี้ตัวเนี้ยมาจากมาจากเจ้าหน้าที่สนามคนหนึ่ง ซึ่งซิกแซกมาขายให้
อืมอืมคือข้อมูลบางอย่างนะครับเอ่อเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าข้อมูลบางอย่างของของบางสิ่งนะครับ มันจะให้ข้อมูลได้แค่ประมาณหนึ่งเท่านั้นเพื่อจะได้ให้เกียรติกับคนที่เขาขายต่อหรือว่าเอ่อเป็นที่มาของสินค้าบางอย่างนะครับ แต่บอกให้เลยว่าคนไทยนี่นะครับ เชื่อไหมว่าคนไทยไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องรถยนต์แก้วน้ำสิ่งที่เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยมีคนอีกเยอะมากๆเลยครับที่มีของที่บางคนเขาก็ไม่เปิดเผยตัวนะครับ บางคนมีเสื้อฟุตบอลปี หนึ่งเก้าสามแปด ผมเคยไปเจอมาแล้ว เสื้อนี้เหมือนเน่าเหม็นมากเลย แต่ว่าเขาก็ไม่ออกนอกบ้านต้องไปหาคนที่บ้านนะครับ แต่อันเนี้ยผมบอกให้เลยว่าพูดถึงเรื่องเสื้อบอลเนี่ยคนเป็นล้านล้านแสนแสนมีนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องที่นั่ง seat ในสนามเนี่ย stadium seat เนี่ยมันไม่น่าจะมีคนมีมากมายสักเท่าไหร่นะครับ
ตัวตัวนี้นี่จริงๆแล้วนะ ถ้ามันสมบูรณ์ในสภาพสมบูรณ์เลยเนี่ย เก้าอี้เนี่ยมันมีฮีเตอร์ด้วยนะ
หรอ
เออคือข้างล่างเนี่ยมันมี
อ๋อหรอเพิ่งรู้ว่าเขามีมิเตอร์ด้วยหรอ
มัน มันมีปลั๊กมันมีปลั๊กอยู่คือ ถ้าต่อต่อเนี่ยมันมันมันคงมีฮีเตอร์อยู่
อ๋อ
เออ
พี่เชิดถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถบอกเอ่อคนที่เขา เดิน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 เรื่องมา
อ่าแต่ว่านักสะสมที่ ที่ได้ได้เก้าอี้ตัวนี้มาเนี่ยก็คือเป็นอดีตดาราเป็นเป็นอดีตดารานักนักร้องชื่อดัง
อ๋อ
คือพอดีแพมอะเขาเป็นแฟนคลับ
อ๋อ
ก็แล้วก็เราก็ไปเราไปเยี่ยมชม ของสะสมในบ้านเขา
อืม
แล้วเราก็ไปชอบเก้าอี้ตัวนี้
แพมนี่เป็นชื่อตากล้องนะครับที่ผมจ้างมาให้วันละห้าสิบบาทนะครับก็อ๋อเป็นเป็นเพื่อนกับคนนี้
ไม่แพมแพมชื่นชอบเขา
อ่า
ชื่นชอบแบบว่า เอ่อนักร้องดารานักร้องท่านนี้ไงก็เลยก็เลยไปไปที่บ้านแล้วก็ไปดูคือเราไปดูเราไปเราไปดูว่าเขาสะสมสตั๊ด
อ๋อ อืม
สตั๊ดเบคแฮมสตั๊ดพวก เอ่อนักเตะดังๆเนี่ย
อืมอืม ถ้าถ้าเกิดว่าตอนกาตาร์บอลโลกอีกหนึ่งปีเนี่ยผมได้ผมมีโอกาสได้จัดงานเสื้อบอลนะครับตามห้างห้างอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับยังไม่บอกเนี่ยผมขอเนี่ยไปวางโชว์วันเปิดงานได้ป่ะ
ได้ได้ก็อืมไม่ห่วงไม่ห่วงหรอกอืม
ได้นะไม่ห่วงนะ เออมันต้องพิเศษนิดนึงนะครับ
อืม
เอาสุดท้ายแล้ว บอกได้ไหมว่าราคาประมาณเท่าไหร่
ราคา
กลมๆกลมๆแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทเขาขายให้เราประมาณแสนกว่าบาทเอง
อืมอืมอืม
คือซึ่ง เคยได้ยินเหมือนกับว่ามีคนเคยพูดว่าเก้าอี้ stadium seat อะถ้าเกิดว่า เป็นการขายอย่างเป็นทางการอ่ะคือเคยเคยมีการเอาเก้าอี้เชลซีมาขายอย่างเป็นทางการ ก็มันจะอยู่ที่ราคาประมาณสามแสน
อืม
แต่อันนี้มันมันที่มาที่ไปมันไอเนี้ยเราก็เออ
เออเออคือเขาก็ไม่ได้คิดเรื่องราคาเป็นเรื่องของ fix เกินไปนะ
เออ แล้วน้องน้องคนนี้เขาก็ขายให้เราแบบว่าเออเหมือนให้แบ่งมาให้เราไปใช้ตัวหนึ่งอะไรกันมาเนี้ยเออ
อืมอ่ะพี่เชิดผมมีอีกซีนหนึ่งพี่เชิดนั่งคุกเข่าเหมือนผม
นั่งนั่งไง
นะครับแล้วก็ตากล้องเราตาแพมนะครับต้องเตรียมถ่ายนะครับเราจะลาด้วยฉากนี้ครับพี่เชิดนั่งลงแบบผมนี่ครับ
อ่า
อ่าแล้วเราจะไหว้ที่ตรงนี้พร้อมกันครับเร็วๆไม่ได้มันเป็นทีมมีแชมป์เปล่าเร็วหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมผมต้องไหว้ด้วย เฮ้ยทำไมผมต้องไหว้
แฟนลิเวอร์พูลไม่ยอมไหว้
ไม่ใช่